อยากจะได้เกี่ยวกับประกันชีวิตนะฮะ
คุณ
ครับเฮ้ยอะไรอะ
ไปโรงพักกับผม
เดี๋ยวจับผมเรื่องอะไรเนี่ย
ไอคนนี้เลยค่ะที่มันแอบดูฉันอาบน้ำอะค่ะ
ใช่เขาแจ้งความว่าคุณไปแอบดูเขาอาบน้ำ
พูดจาส่งเดชผมจะไปทำงั้นทำไมหน้าตาผมนี่มันหื่นกามเหรอ
อ้าวนี่คุณมีหลักฐานหรือเปล่าเนี่ย
หลักฐานนะไม่มีหรอกค่ะ
อ้าว
แต่หนูมีวิธีพิสูจน์ค่ะ
พิสูจน์อะไร
อุ๊ยนี่เลยค่ะแป๊บหนึ่งนะนี่ แอบดูฉันอาบน้ำใช่ไหมจดหมายบ้าเลยล่ะนี่อยู่เฉยๆ
จดหมายใคร อะไร
จับไว้ เฮ้ยใช่เลยค่ะลูกกระตาลุกลิกลุกลิกลนลานลนลานลุกลีลุกลนแบบนี้เลยค่ะที่มันแอบดูหนู
โอ้ยเดี๋ยวจะบ้าแล้วไงคุณตำรวจก็ไม่ฟังมัน
ทำไม
ไอเนี่ยมันท่าที่ตาใครมันก็ดูน่าสงสัยทุกคนหรอกอ่ะคุณตำรวจลองดิ เห็นไหมทำตาหลอกแหลกลง
เฮ้ยหรือว่าเป็นคุณตำรวจนะคะที่แอบดูหนู
เนี่ย จะบ้าแล้วผมเป็นเจ้าหน้าที่เป็นนักทำมองนี่คุณสมเด็จเดี๋ยวโดนข้อหาหมิ่นเจ้าพนักงาน
ถูกต้อง หลักฐานนะ
จำไม่ค่อยได้นี่คะ
แล้วมาโมเมอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
นี่คุณจะกล่าวหาใครมันต้องมีหลักฐานไม่งั้นคุณจะโดนจับเองข้อหาแจ้งความเท็จ ส่วนคุณผมต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับคุณตำรวจครับผมคนธรรมะธรรมโมผมไม่สนใจอยู่แล้ว
โอ้ยคอยดูเถอะนะเดี๋ยวรอบหน้านะฉันจะอาบน้ำใหม่แล้วรอให้แกมาแอบดูคราวนี้นะฉันจะถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอามาฟ้องคุณตำรวจฝากไว้ก่อนเถอะ
หุ่นดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยคุณตำรวจหุ่นนุ่งหุ่นดีอะไรเคยเห็นของจริงเปล่า
ฮะ
ตูดแบนแบนหน้าอกนี่ไม่มีเลยมีแต่หัวนึกกระสิว
ว้า
ทุเรศจริงๆเลย
จริงๆใช่ไหม
ใช่ขา
ไปโรงพัก
ข้อหาอะไรเนี่ย
อ้าวคุณไปแอบดูเขาอาบน้ำ
โอ้ยแค่คนนี้อย่าว่าแต่เขาเลยเมียคุณตำรวจผมก็เคยเห็นมาก่อน
เฮ้ย
ตูดข้างขวามีปานสีดำ
เฮ้ยข้างซ้ายสีแดงเห็นเปล่า มึงติดคุกหัวโตแน่ไป
เอาผมจะมีคลิปอีกนะ
ไม่ต้องเลย ไป